ได้ย่างกายแม่ปึ๊ด
อ๋อ
บ่ได้ขึ้นมาเฮือนแม่
กลายไปกินอยู่ไสเนี่ยแม่ตู้
พูดแล้วเฮือนตัวนั้นแหละ
อ๋อคิดว่ามากินกับผัวเรา
คำไรเงินนี่มาสร้างกาแฟนมแม่เฒ่านางอยู่
บ่
ที่จะจอกห้าจอกหิวไปเต็ม
โอเคพี่น้องเนาะมาต่อเลยสำหรับแม่ตู้นี่ความอันจริงก็คือมื้อนี้ก็พาบ่าวจ่อยมานำพี่น้องเนาะมื้อนี้
แม่ตู้แล้วก็เป็นไผ่เพิ่นไหนว่าเป็นคนในบ้านนี่ได
แม่ตู้เป็นคนบ้านใด
คนบ้านไหนแม่ตู้
ผู้ทางรักษาพวก
ทางรักษาบ้านอย่างนั้น
ทางนั้นทางไปรักษานี่นะในบ้านนั้น
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะเฮาก็สิมาหาแม่ตู้พอหรือว่าแม่เฒ่าพ่อเฒ่าสุนทรพี่น้องเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องจังไดก็ไปโอ้ลมไปพูดคุยกับเราเลยพี่น้องเนาะทางหมอจอยก็มาหาทางแม่เฒ่าสุนทรพี่น้องกันไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทางแม่เฒ่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่จอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไดก็ฝากพี่น้องกดให้แน่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลย
แม่ให้นอนนี่
อ๋อ
ตื่นมาเช้ามาน่ะแม่ล้างผ้าห่มแม่โต๊ะ
นาทีเดียวบ่าวจ่อย
13
แล้วก็
19
บาดนี้ให้ลูกแล้วยังมาเครียดแม่บาดนี้เครียดแม่ว่าแม่มาให้นอนเฮือนนะ
เครียดว่าแม่บ่ให้นอนเฮือน
แม่นมันเป็นแบบนี้แหละสายกกว่าสาเหตุมันลูกเอ้ย
พี่น้องเนาะ
เครียดบ่ให้เจ้าว่าเจ้านี่บ่ให้นอนเฮือนอย่างฉันอย่างซี่
ไปหาว่าคนแม่เบิด
โดย
แล้วก็แม่ก็บอกว่ายังเขาว่าให้พังก็บอกว่าแต่ว่าให้ลูกบ่ให้ไปเท่านั้น
แบบเฮาห้ามเนาะ
แม่นห้าม
ไปอยู่เฮือนเพิ่น
บ่ให้ไป
บ่แม่นเฮือนเฮา
อันนี้เพิ่นจะกินหยังก็บ่ได้ครอบเพิ่นครัวเพิ่นลูกเอ้ย
นี่ล่ะคืออันความจริงพี่น้องเนาะ
แม่น
ว่านั่น FC ก็ฟังหูไว้หูพี่น้องบ่ให้เชื่อทั้งคุณทั้งพี่หลายแต่ว่าในมุมมองของแม่ตู้คืออย่างอธิบายว่าที่ลูกเว้าน่ะบางเทื่อก็ลูกเว้าบ่จริงเนาะ
แม่น แม่
แม่น
ก็อย่างอธิบายลางเทื่อชาวบ้านถ้าเมืองได้ยินนะว่าแม่เป็นโน่นนั่นอหลีก็มี
แม่นบ่ชาวบ้านเขาบ่เว้า
เขาเข้าใจเนาะ
เขาเข้าใจผู้ลูกได้หลาย
โอ้โอ้
คำไรกินของอยู่ของกินนี่กายแม่ปึ๊ดได้ย่างกายแม่ปึ๊ด
อ๋อ
บ่ได้ขึ้นมาเฮือนแม่
กลายไปกินอยู่ไสเนี่ยแม่ตู้
พูดแล้วเฮือนตัวนั้นแหละ
อ๋อคิดว่ามากินกับผัวเรา
คำไรเงินนี่มาสร้างกาแฟนมแม่เฒ่านางอยู่
บ่
ที่จะจอกห้าจอกหิวไปเต็ม
โอเคพี่น้องเนาะมาต่อเลยสำหรับแม่ตู้นี่ความอันจริงก็คือมื้อนี้ก็พาบ่าวจ่อยมานำพี่น้องเนาะมื้อนี้
แม่ตู้แล้วก็เป็นไผ่เพิ่นไหนว่าเป็นคนในบ้านนี่ได
แม่ตู้เป็นคนบ้านใด
คนบ้านไหนแม่ตู้
ผู้ทางรักษาพวก
ทางรักษาบ้านอย่างนั้น
ทางอันทางไปหลักสามนี่นะ ในบ้านอันสีบุญเฮืองนี่
บ้านสีบุญเฮืองนี่
แม่น สีบุญเฮืองนี่
อ๋อ
สีบุญ
บ้านแม่ตู้แหละตัวนั้น
อ๋อ
แม่ บ้านสีบุญเฮือง บ้านพีนนี่บ่
บ้านพีนนี่บ่
แม่น ตัวนี้แหละ
โอเค พี่น้อง
แม่ตู้บ่ได้เมือพุ่นบ่ซะ
เมืออยู่ เมือยามลูกยามหลานนั่นแหละ
อ๋อ เคยโดนๆ บ่เมือเลยว่าเนี่ย
โอ้ย ปีหนึ่งได้ดอกเทื่อหนึ่งสองเทื่อ แม่เมือเลยนี่หั่น แต่เก่าเมือดุ นี่บ่ได้เมือแล้วนี่ พ่อแม่ก็เสียไปแล้ว ยังแต่น้อง มีน้องผู้หนึ่งหลานอยู่ในหั่นน่ะ ในบ้านตัวนั้น
บ่าวจ่อยฮู้แล้วว่าแม่ตู้อยู่กับไผนี่
บ่ฮู้คือกันแหละ เจ้าอยู่กับไผแม่ตู้
อยู่กับลูกชาย กับหลานสองคน
อยู่กับลูกชายกับหลานสองคน
หลานสาม
หลานสามคน
แม่น
อ๋อ มีแต่ลูกชายเลยนะ หาเลี้ยงคู่มื้อเนาะ
ลูกชายหาอยู่หากิน
อ๋อ เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังบ่
ไปหาทางปูทางป่าทางหยังแล้ว ก็เลยรับจ้าง
อ๋อ พอได้เพิ่นจ้างแล้วก็ไปหา รับจ้างเล็กๆ น้อยๆ พอได้ซื้อ
เสียหญ้าเสียหยังเพิ่นไปลางเทื่อเพิ่นไปเลี้ยงงัว งัวเพิ่นหั่น งัวลูกสาวหั่นยังตัวหนึ่ง
งัวลูกสาวผู้อันไปกรุงเทพฯ บ่
แม่น
มีงัวจักโตเดี๋ยวนี้ในเฮือน
งัวสองโตแม่ลูกหั่นแหละลูกเอ้ย
แล้วไม่
เลี้ยงให้เพิ่น
เลี้ยงให้เพิ่น
เออ เลี้ยงให้เพิ่น เอาเพิ่นขึ้นเห็นได้ก็ปันให้อ้ายผู้เลี้ยง อ๋อ ลูกเอ้ย แม่เฒ่าจะแล้วแล้ว แม่เฒ่าบ่เป็นไปทางใดเลย
ไปลิ้นอยู่ ไปลิ้นอยู่
ยับออก ก็ผู้ไปลิ้นอยู่ผู้ มาอยู่พี้ โอ้ หลายปีแล้ว แม่หันแต่ลูกหนึ่งแม่มาอยู่
อ๋อ ตั้งแต่ได้ลูกคนแรก
แม่น
เจ้าได้ผัวบ้านนี้บ่
แม่ได้ผัวสองคนแล้ว
สองคนอยู่
เออ อยู่อันทางอ่างคำผู้หนึ่ง
ได้ลูกบ่
ได้ลูกผู้หนึ่ง
ก็เอามานำ
เออ ลูกกกแล้วผู้สร้างเข้าไปแล้ว ผัวอันก่อนนั่นน่ะ กายหันมีแต่ผัวตัวนี้เบิด บ้านนี้เบิด แม่น มาอยู่นำเพิ่น
อันที่ว่าแม่พ่อเฒ่าสุนทรมาอยู่นี่นะ ด่าทั้งพี่ทั้งน้องเคยแบบว่าลงไม้ลงมือกันบ่
บ่ได้ลงจักเทื่อ
ลาวเฒ่าเนาะ
ลาวเฒ่า แต่แม่เฒ่าก็หึนอยู่ ลูกก็เห็นแล้วว่าคบมื้อนั้นน่ะ
แม่น
แม่ได้อดบ่ได้ หึนลาวด่าว่ะ เอามา ถ้ากูจะฟันหัวอีนี่ก่อน โย เจ้าจะฟันอีหลีบ่ แม่ก็แล่นไปใส่ดีได้ แม่สิตี ขึ้นไปแล้ว เราก็อ้าปากใส่แม่ป่องอยู่ ก็เลยลงมาเสีย เห็นอะไรจ้ะ
ลาวก็บ่มีแฮงอะเนาะ
เออ
แต่ว่าลาวปากเก่งบ่
ป้าตู้บดพูดเรื่องปากนะ บ่มีไผเซ็งลูกเอ้ย
ว่าไง ลาวคนปากเก่งซื่อ
หากแต่เราบ่เฮ็ดไผ หากแต่เราแบบเราจะพัน
เราเว้าซื่อๆ
เราเล่งใช้โลดมันไผก็อย่า เราจะพันหัวมาเขาแล่นใส่เราแล้วเราอยู่
บ่
คำทันเรา เราย้าน
แต่ว่าพ่อตู้นี่ลาวเป็นแบบโรคชนิดหนึ่งที่ว่าโรคปั่นป่วนสมองแล้วนะ แล้วละหลงๆ ลืมๆ แล้วล่ะ
แม่น
มีความรุนแรงอยู่หั่น
แม่น
แต่ว่า
มีผู้หนึ่งหันมาสากโคบมือนั่นหันมาแม่ชื่อว่า
อืม
สากนะเฮือนเรา ตะกี้ไปต่อนะหันเนาะ
แต่กี้ไผผ้าเรามาแต่ไส
ไฟผ้าหัน ไฟผ้าหันเราชื่อ
เราเข้าเอง
แล้วเขาเองเงินอันโตแม่เว้าให้แล้ว
แล้วอันจะได้จังโปดออกบัด
ปลดออกเลยเราขายลูก
ขายหม้อนะ
ขายเบิด ขายออกแล้วเอาให้น้องสาวข่อยนี่เรื่องไก่นี่เอา
หม้อแล้วเลยก็ซื้อเอา
แล้วซื้อเอา
เขาซื้อหม้อซื้อหยัง
ซื้อเอาแล้วแต่ละเข้าหัน ได้ โห3-4 ปีแล้วเราไปบริเชียบาทนี่เชียข้าไพหัน
โอ้
แล้วบาทนี่เราขายหันเจ้าสิขายเท่าไร เขาถามหันเจ้าสิขายเท่าไร ขายให้ไปบนอื่นแล้วนั้นเราค่อยจะเอาเขาว่าสิให้น้องสาวค่อยเอา
อืม
แล้วก็ซื้อเอาละ7 ล้าน 7 ล้านเดี๋ยวเราไปเชียร์นั่นเลยตัวเราเข่าหันตัวเราบริเชีย ไปเชียร์อยู่เมืองหัน3 ล้าน แล้วเอามาให้เราบาทกายหันนางอ่อนก็เอาไปซื้อโทรศัพท์ซื้อหยังแล้วเนาะของเอาให้เพิ่นมาแล้วเนาะ
แต่กี้มีโทรศัพท์แม่นเอาเงินนั่น
เออแม่นเออเงินตัวนั้นแหละลูกเอ้ย
อืม
เอาไปให้แล้วบาทให้เราว่ากูชินี้กูชินี้เคยขอยหัน
โอ้
เอามาให้ค่อยเงินหันเราก็เอาให้แล้วเราก็ไปเลยเราก็จ้าง เมารถในบ้านนี่แหละไปส่งเราอยู่จังส่งอยู่ใช้แล้วก็ไปจักแม่ก็ดี
อืม
ไปพอดีได้2 คืนแล้วกลับมาอีก
ผู้เฒ่านี่บ่
เออผู้เฒ่านี่แล้วเคยคนนี้แหละ
อืม
สามเทื่อเราไปเราฮุบไปเบิดเครื่องเรา เราเมาเอารถเข้าไปดิจักเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้ค่ารถหัน แล้วก็ไปเลยได้2-3 มื้อแล้วมาอีก มาแล้วบ้านนี้เราไปใช้บ้านนี้เราอยู่
อืม
แล้วบ้านนี้เราเลยว่า เออ เขารักไผคอยสิเสนอคอยสิเว้าเจ้ายาลูกเอ้ย เจ้าสิว่ารักนะไดเจ้าก็นั่งอยู่หันเขาไปใหญ่กองเตอกองตาก็ดี เขาเอามานั่งอยู่หันเขาว่าลูกอะ
อ๋อ
บ่แม่นรักได้อันนี้หันเจ้าเอาไปเงินไปใส่เบิดแล้วเจ้าสิว่ารักบ่แม่นลูกเอ้ย
เออ
อืม
แต่ว่า เขาตัดไปว่าเขาลักตัด
เออ
แม่นแล้วขายเนาะ
เราขายได้ลูกเอ้ยเราขายแม่นี่แหละเป็นผู้ให้เงินนี่
อ๋อ
เขาขายให้ผู้อื่นผู้อื่นมันบ่ยั่งยืนได้อันนี้แม่นี่เป็นผู้ให้นางอ่อนกะ
เงินน้องสาวเจ้าบ่
เออ
น้องสาวเจ้า
น้องสาวเขาเนี่ยลูกคุณฝากมาจากกรุงเทพ
อ๋อเลยเพิ่นเลยซื้อเอา
เราชื่อเอาเราคอยว่าให้ขายไปบนอื่น อยู่นะหันแหละเขาต่อไปได้ มันไกลเลย ขอต่อนำเราก็ได้ อันนี้เราด่าเรายังเราคอยบ่ให้ต่อลูกเอ้ย
แต่ก่อนนะต่ออยู่บ่
ต่อ เราด่าเราเอาคอยบ่ได้อาศัยหยังเพื่อนเจ้า
น้ำในเด้มีบ่จอน้ำนะฮะ
น้ำนะหันนะ
น้องสาวเจ้าน่ะ
นี่เราเจาะเลย ตะกี้ก็ใส่น้ำแม่
ใช่ใดบ่
อืม
เออใส่ได
สมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งกันข่อยจะได้เจาะน้ำให้ประตูกันนะ
แม่น เออเจาะแล้วมาเอาน้ำแม่ก็ได้
น้ำ
เอาน้ำหันก็ได้
น้ำนะบ่
เออไดไปโลด
อ๋อ
บ่ยากไดหัน
โดย
บ่ได้ห้าม อันตะกี้หันแม่ต่อให้ได้ไผ
โอ้
ต่อให้ลูกเคยหัน
เอาต่อจากเฮือนนี่ไปพุ่น
เออ แล้วก็น้ำนี่แม่ก็เอาต่อไปให้ได้เอา
อ๋อ
แล้วบาดนี้เราจะมาปล่อยมาด่าบ่อาศัยหยังโคตรเจ้าเขาบ่ได้อาศัยหยัง
โอ้แบบว่าบ่
เบิดโคตรเชื่อแม่ตายลงอยู่คุ้มกับคนขึ้นมาลูกเอ้ย
โอ้แบบว่า ว่าบ่เคยอาศัยนำเจ้า
บ่ได้อาศัยหยังบ่ได้กินหยังนะแม่เจ้า
อ๋อ
ค่อยบ่ได้หยังเชื่อขี้ทุกข์เชื่อขี้ยาก แม่น่ะอดบาดนี้อดบ่ได้บาดนี้เมื่อนั้นประสาทแม่ก็ขึ้นแห้งลูกเอ้ย ดึงสายตัวโย <laughs> แม่นี่แหละไปดึง
หนึ่งสายตัวโย
สายไฟแม่ก็ดึงลงบ่ให้ใช้แล้วบ่ได้ให้ใช้หยังเลย บ่ได้ใช้หยัง
เราด่าเนาะ
เราด่าโคตรบ่ได้หยังเลยคอยละให้
เครียดเนาะแบบ
เครียดเครียดลูกเคยด่าแม่เฒ่านะ
อ๋อ
เราด่าลีได้
โดยโดย
บาดนี้เขาก็บ่ให้ใช้หยังแหละให้ใช้อยู่เป็นบ่ให้ใช้แล้วเขาให้น้องอ่อนมาตั้งเอาบาด
อยากได้มาตักเอา
คอยบ่ให้ได้บาดนี้เราบ่ให้อาศัยหยังได้เราอ่ะบ่ได้ใช้หยังของแม่เฒ่าโคตรเชื่อเจ้าเชื่อขี้ทุกข์เชื่อขี้ยากเราอ่ะป้าดตัวเจ้าเราคัก
ด่าหมดเชื่อหมดโคตร
เบิดลูกเอ้ยบ่แม่นตั้งเว้าได้อันนี้แม่เว้าความจริงอันนี้หั่น
อืม
เราบ่ได้ย่านไผลูกแล้วป้าก็ย้อนเราเว้า
อืม
ลูกก็เคยแล้วก็มี
คนมีเงินมีคำได้เขาเนาะ
มีคนมี
มีรถมีราง
มีลูกละหัน
ตะกี้เขามาบ่อยมาเยี่ยม
มาได้เงินได้เงินปุ๊บน้ำพ่อพ่อถอนธนาคารได้ออก พอน้องมาโดนปันเงินกับพ่อเช้าคู่มือนี่ลูกเอ้ยบ่เห็นมาเลย
จักไป
ตายจักหยังเบอร์โทรนี่จะเก่าหันโทรได้หันโทรบ้านนี้เขาเปลี่ยนเบิดโทรบ่ได้เดี๋ยวนี้
อันนี้ก็บ่ได้มีเจตนาบ่ว่าหายไปแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสเนาะ
บ่ฮู้
อ๋อ
จักเพิ่นเป็นตายไร้แนวใดคือบ่มากลับมาอันให้ข้าวกัน
บ่ฮู้บ่ข่าวบ่มาเหยียบมาคอยเลยนะ
โอ้
แต่เอาเงินพอไปแล้วก็ปึ๊บบ่มาเลยนะเพิ่นถอนธนาคารออกมาโอ้มันมีฮอด50 ล้านพู้นแล้วมาปั่นเงินตัวนั้นแหละลูก
อืม
แล้วก็ไปจ่อยเลยบ่เห็นนะแล้วก็เพิ่นก็มาซื้อดินตัวนี้หั่น
อ๋ออันนั้นก็ดินเพิ่นซื้อเอง
เออดินเพิ่นซื้อเองแล้วขอน้ำหลานคอยขอน้ำลูกสาว
อ๋อ
ปันให้นางอ่อนแหน่เพราะว่ามันบ่มีอยู่บันอยู่บันเช้านะพอให้มันอยู่กับลูกมันเพราะว่าลูกเอ้ยปันให้แหน่12 ล้านซื้อดินตัวนั้นนะแล้ววันนี้เรามาอ้างดินตัวนั้นแหละคู่มือนี่ให้เมียนะเราไปเจ้าขายได้เทื่อหนึ่ง
อ๋อ บ่
คอยเราไปบอกใครจะซื้อซื้อเอาให้โลดเงินเราให้แต่คอยบ่เซ็นให้ดินตอนนี้เขาจะเมียนให้ลูกเรา
อืม
เราไปเจ้าขายหลายเทื่อแล้วดินตอนนั้นแล้ว
ขายดินเพราะ
จะขายจะขายเบิดเลยเราทีนี้เราว่าหางเราบ่นี้ลูกเอ้ย
อ๋อ
แต่เรากลับมาอยู่บนนี้อีกเห็นที่เนาะ
อืมแล้วคนบ่ให้ขายขายแล้วเขาบ่เซ็นให้ดินตัวนี้หั่น
โดย
คนมันอยู่นำแม่เด้อยู่นำแม่แม่ยังของเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้แทรกบ่ได้หยังเด้บ้านนี้ผู้ขายนั่นบ่เซ็นให้แล้วก็แล้วบ่ได้ไผก็สิซื้อบาด
อืม
เราจังเราอยู่น้ำดินหันก็ว่า
เรายังอยู่เท่าคู่มือนี้
แม่น
อ๋อ
นั่นแหละลูก
แต่กี้ก็ถูกต้องปองดองกันอยู่บ่แม่ตู้
ถึกตะกี้เขามาอยู่นะแม่อยู่นี่แล้ว
อ๋อ
อยู่ในเฮือนนี่แล้ว
ตั้งแต่เรายังหนุ่มว่าซั่นจ้ะเนาะ เพราะว่าเรามาอยู่นี่มันหลายปีแล้วได้นี่ 10 ปีแล้ว
หลายแล้ว หลายแล้วลูกนางอ้อยก็จะใหญ่เลยเจ้าจะปีแล้วนางอ้อยนี่
อ๋อ
หลายปีเลยตะกี้เรามาอยู่เราชั่วโมงนึงค่อยตายเรามาอยู่บ้านอันนี้หันเราอะ
บ่
บัดคู่มือนี่ค่อยให้เราเจ้าไปเห็นตายเขามาอยู่ในนี่คือหลายปีเลยเขาอะ
แล้วอยู่
แล้วก็อยู่เฉยอยู่แม่ว่าเรา
อื
เขามันแม่นความแม่บ่เด้
ม โดย ตะกี้ว่าอยู่บ่ได้
บ่อยู่บ่ได้ชั่วโมงหนึ่งตายเราเอาอยู่บ้านนี่เรา
ประมาทเนาะ
นั่นแหละลูก
ที่แม่เฒ่าให้นี่บ่แม่นได้ว่าในอื่นนะพี่น้องแม่เฒ่าเราให้นี่พ่อเฒ่าเรามักว่าพ่อแม่เฒ่านี่ไล่หนี
อืม
ไล่หนีก็ย้อนลาวนี่หาด่าผู้นั้นผู้นี้ ก็แม่เฒ่าสิบ่อยากให้อยู่
แม่น
คนด่าตัวเองไผสิอยากให้อยู่พี่น้องสมมุติว่านะ
แม่น
แม่น
อันนี้ก็ย่าแล้วพี่น้องเราเฒ่าแฮงแล้วตอนนี้นะเฮา
แม่ อย่าเล่าแล้วเท่าแล้วเนาะแม่ตู้
ตอนนี้หันแม่อดได้เราว่าแม่นี่โลดเนี่ยนี่ตะกี้แม่ชาได้ตะกี้
อืม อ๋อตะกี้
แม่ยาซาแล้วบ่
ย่าแล้วเดี๋ยวนี้
อย่าแล้ว
เราเฒ่า
เราด่า
นี่นะ
แฮงเนาะ
เขาไปบนใหม่เลย
อ๋อเราด่าเขาก็อย่างนี้เลยก็แล้วเนาะ
ตอนนี้ยินแล้วอ่ะ เขาย่างไปโลด
อ๋อ
แม่น ให้ลุงบอกอ่ะ
อืม
ในนั่นแหละลูก
อืม
พวกปลายสาเหตุมันนะ ลูกเต้าก็บ่มาใกล้มาทัดแหละ
ย้อนปากเนาะ
แม่น แล้ววันนี้หันนางอ่อนเพิ่นจะเล่นอัน สั่งแล้วแม่ก็บ่ฮู้เพิ่นว่าบ่มีเงินลูกเอ้ยได้เงินก่อนแม่สิแลก แล่นเงินสั่งเงินเพิ่นไปเอาสั่งเขาก็บ่จักเงินสั่ง แล้วก็จะโอนให้เมียไปเอาหั่นนะ
อืม
แล้วจะเอาเพิ่นบอกเพิ่นโทรมาบอกว่าให้ลงไปเอาใบสั่งแล้วมาเซ็นประวัตินะ
โอนกรรมสิทธิ์และมอบกรรมสิทธิ์ให้เมีย
มอบ แม่น
ให้เมียสามารถไปเอาได้ไปถอนเงินได้นะ
อ
แม่น
ื
ว่าเราเหือแห้งเบิดแล้วเรา
ม
เราบ่เป็นไปแล้วเราเอา
ไปบ่ได้
อืม
แล้วเขาโทรให้เอาใบนั้นขึ้นมาเซ็นพระบ้านที่ตาพระบ้าน ได้เงินก้อนลูกเอ้ยจังไปแม่ว่ายังบ่ได้เงิน
อื ม
ศาสนากระถาเงินเดือนมึงออกจะไปขอให้เงินเดือนเราออกเขาว่าแล้วเอาตอนนั้นเราเอามาเลยเขาว่า
อ๋อ
คน ที่จริงนี่กระทั่งน้ำกับเมียเราเอาไปขายบ่อยๆ
บ่
เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงบ่แม่ตู้
เรื่องจริงได้แม่นี่แม่นี่แหละเป็นผู้ชื่อเอา
อ๋อ
ชื่อเมียนให้ลูกแม่ก็ดี ไม่ได้ให้เขาใช้เราขายเราเขาชื่อหา10,000ไผชื่อบ่ชื่อมาขายผู้อื่นเขาก็เอา
ชื่อ
อืมแม่น่ะแล้ว
แสน ชื่อ 170,000 180,000
แม่ชื่อเอา
มาขาย50,000เนาะ
ขาย50
ถังมันก็ใหญ่
ซื้อแล้วพวกก็ซื้อเอากาแฟนมซื้อยาสูบ เมื่อให้อัน
ว่าไง
โอ้คนหัน ซื้ออันกาแฟดำบอกกาแฟทางแหละตัวดำเขาตีแล้วก็กาแฟดำนะ
อืม
เมื่อให้เรากินนะขายแล้วไปซื้อ เราให้ไปขายบ่นะเราให้ขายบ่เราให้เขาขายเราจะไปซื้อ คำเจ้าบ่เอาแล้วเขาจะไปขายที่อื่นมาให้กูกูจะเอาเขาก็ว่านี่แหละ
โดย
ใครถามเขาก็ว่าเขาชื่อเขาเอาเราขายดิ
แม่น ในเราขายเนาะก็ชื่อ
แม่น
หาบ่ได้เอาซื่อๆเนาะแม่ตู้
แม่น
อ๋อ
คนเฮาเนาะ
โน่ดู
ว่าง่ายๆจ้ะแล้วแต่ FC เพิ่นสิพิจารณาพี่น้องเนาะอันนี้ก็เฮาก็บ่ได้มีอันจุดประสงค์ที่สิ
พิจารณาเนาะ
อันโจมตีพ่อเฒ่าสุนทรพี่น้องพ่อเฒ่าสุนทรนี่เบาลี่ก็ยังสิช่วยเราตลอดไปอยู่ดอกพี่น้อง
แม่น
โอ้ยขอแลลูกโอ้ยขออนุญาตบาดคำให้ช่วยขอ
เพราะว่าเรา เฒ่า
อ๋อ
ยังให้เห็ดเฮือนให้นางอ่อน ขอให้เห็ด
อืม
กับลูกบ่
เฮือนให้อยู่กับลูกเทือ ว่า คนยังให้เนาะหัวดำไปก่อนหัวดอนน้ำลังก็มี
โดย อืม
ลังเทือบ่เห็นหน้าลูกหน้าผัวเป็นเพราะให้เราอยู่กับลูกเรา
อื
คอย
ม
เราคำลูกได้แม่ดีใจลูก
ว่าง่ายๆครับ
อืม
แม่
มาช่วย
บ่ใหญ่ก็น้อยหนึงก็เอาเนาะพอได้อยู่
เอ้ยน้อยหนึ่งเอานะพอได้อยู่กับลูก
อ๋อ
เป็นแม่เฉินบ่มีเพียงแล้วคำที่ช่วยลูก
เล่าอันนั้นเด้อแม่กันแม่บอกได้บอกให้เรารักษาความสะอาดเรือนชาลานแป้นแต่ว่าอยากให้
แม่น
เสื้อผ้าตัวใดบ่ได้ใส่เฮาก็เก็บไปจูดไปหยังนำ
แม่นั่นแล้วแม่บอกหัน
นั่นแหละให้มันเป็นแก่นนั่น
แม่บอกเรื่อยได้ ทางพอลูกเอ้ยเมื่อยบอกแล้วลูก
เราบอกว่าฟังปานใดเนาะ
บอกบ่ฟังความ
อืม
คำฟังความมันสะอาดบ่แหละ
แต่ว่า เวลาเฮาถ่ายทำหั่นน่ะถ้าบ่สะอาดสะอ้านเพิ่นก็บ่อยากช่วยปานใดหั่นน่ะ
แม่น
ว่าเพิ่นอยากช่วยคนที่
เขาว่าประทายคำแม่นยังกับ ความขี้เกียจอย่างอายเนาะนี่ คำทายแล้วเราจะทายใช้แล้วเราทายคำเขาบอกเวลาผ่าจะพันหัว
อืม
คำว่าเมื่อนั้นนะครับช่วยชูทายหาคุดคุ้มคุดยังแน่ลูก กูจะคุดเขาคุดกูบ่คุดก็อย่าไพ่มาว่าอยู่ในผ้ากูจะพันหัวเบิ่ง แน่
ยังแบบว่านั่นทำติ
ใช่ครับ
แล้วเขาบ่ได้ไปได้แม่นี่บ่ได้ไปได้นะหันนั่นคำเดียวให้อันนั้นอันนี้มันให้หลานเอาไปให้
ไฟอยากบอกเนาะ อ๋อ อืมคันว่าเฮามีเนาะ
แม่บ่ได้ไปเหยียบแม่น
อันนี้ก็เคยเห็นเรื่อยอยู่ได้พี่น้องแม่เฒ่าเราพะเอาเข้าชุกเอายังไปให้เนาะ
อืม
แม่น บางเทื่อเราเจ็บท้องนี่เขาก็ต้มข้าวเปียกนี่ไปให้เราสด
ขอให้เรามีแฮง
บางเห็นได้เราด่าหันนั่นลูกเอ้ยเราบ่ปะทางด่า
ไปใกล้บ่ได้
อืม
แม่น คำเขาไปเยี่ยมหันเราว่ามาหาหยังมาหาหลักบอกเราว่า
อื
แม่เฒ่าบ่ที่ไปหลักเอาของเคย
ม โดย
ของลูกตัวเองเนาะ
ของนั่นแหละจังบ่ไปหัน ใช่เขาบ้านเขาบ่มีผู้ไปได้ไปในเฮือนเรา
อ๋องัวใหญ่แฮงแท้นี่ นี่ งัวก็งัวแท้งัวเต้าบ่แม่ตุ
บ่งัวลูกสาว
โอ
นี่แฮง
คนมาจะเลี้ยงเด้
้
งัวลูกสาวกกคนแหละเนี่ย
นี่ใช่เกิดแล้ว
ผู้ทางเขาบ้านใหญ่
ใหญ่เนาะ
ลูก แม่น
เป็นยังบ่ใหญ่ปานใด มันชัน
<laughs>
ชามันยาวนะคักอยู่
โอ้ยตัวนี้แล้วงัว
มันช่องน้องเลยแล้วเนี่ยช่องน้องสามน้องเลย
งัว
น้องมันอันนี้น้องมาแล้วตัวนั้นก็ดี
มันบ่แพงปานใดงัวคู่มื้อนี่เนาะมันบ่คือแต่กี้
น้องมาแล้วตัวนั้นก็
อ๋อ
ได้กินข้าวกับหยังแม่ตู้มัน
โอ้ยปลาซิว
ใส่
ปลาซิวเพิ่นใส่ตอดในห้วยนะ
โอ้
อ๋อเฮ็ด
แล้วหมกปลาซิวให้หลาน
น้ำลายช่ำเดี๋ยวนี้นะ
กินไปแล้วก็กล้วยนะ
โอ้
น้าตาน้าเอ้ย ดีหน่อยไปทางไหนบ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไล่ในบ่จอย
เมื่อไรแม่บอกพังก็เลยป้าปล่อยไป
ปล่อยตามสถานการณ์
ไปลิ้นอยู่หั่นเนาะไปลิ้นเฮือนหมู่กันเนาะ
ไปนี่ได้ลูกมันไม่ได้อยู่จะดีได้อยู่เฮือน
แล้วพ่อเคยเห็นย่างเลาะอยู่แต่ละมื้อ
อันนี้ช่องมือสามมือนี่แหละ
อยู่บ่
อยู่คงไม่เท่าห้องอยู่ เอาไปมึงไปเด้อเบิ่งเด้อเขาว่าผัวมึงหัน เราเจ็บเรายังมันก็ต้มน้ำให้เราอยู่มันแล้วมันอยู่
อืม
ไปแล้วก็ให้นิดหน่อยไปนำดิ เดี๋ยวนี้ฮะสองมือสามมือนี่ได้อยู่ มันไป
ไปจน
นี่แหละลูก
คนเฮาเนาะ
แม่น
คันสิไปอยู่คุมื้อหลายมันก็
ไป
บ่เป็น
โอ้ย ไปอยู่เฮือนเพิ่นบ่คือไรเฮือนโตตูบกันเห็นไรเฮือนโต
เพิ่น ห มู่ก็รำคาญเนาะ
แม่เพิ่นครอบครัวเพิ่นจะกินหยังก็คาแต่โตนะ
อืม
แล้วจะประคันเขาเอาแรงง่ายเพิ่นเอ้ยมึงก็อยู่เฮือนโตผิดเกลือไปจ้ำเขาเอา
อืม
อยู่ไปหลายเฮือนเพิ่น
บ่แม่นบ่ให้ไปดอกเนาะ
มันบ่ให้ไปหอนยามไปลิ้นก็ไป
อืม
หอนยามมาแล้วให้มาเขาเอา
โดย
อย่างนี้ได้มันบอกบ่พัง
บอกมื้อนี้มื้ออื่นก็ไปคือเก่าติ
คือเก้าฮอดบ่ฮอดบ่อื่นครับนะ
แต่แลว่าเป่าไปไปนั่นติ
เรามันก็ไปแล้ว เราก็ไปแล้ว
อืม
ตัวหันตัวนี่เนาะ
แม่น คอยเว้าหลายแล้วมันเพิ่นให้คอยเว้าคอยแล้วนั่นอันนี้เขาจะว่ามันยังนั่น พ่อมาแม่มามันก็เว้าได้เว้าไม่เท่า
อื
นางอ่อนนะ
ม
นางอดเห็นได้ลูกเลย
หมดลาบ่เต็มเนาะ
แม่น
อืม
อดน้ำเราบ่ลอยแหละ
อืมเราบ่ร้อยบ่ได้เนาะอืม
แม่น คำน้องนุ่งไว้อ้ายก็เขาบัญชา ว่าแล้วก็ยา
แม่นน่ะแล้ว
แม่น
บัดแม่แนวใดก็ลูกเนาะ
แม่ได้ลูกป้าบ่ได้เลย
แม่นคันเอื้อน้องนะครับป้าได้เด้
ได้ไรเพราะนั้นแหละแม่ว่าให้โอ้ยเขามีเฮือนมีชานแล้วมึงกูตายก็ตาหลับอยู่ดอกอ่อนเลยว่า บัดบ่เห็นหน้าแม่นี่จักคนใจขึ้นเฮือนจังยัง
แม่นน่ะแล้ว
ของเอื้อยน้องเนาะยังเขาบ่เคยเห็นเจ้าได้แต่คู่มือนี่เขาก็ยังเว่าปล่อยมันไปโลดเขาก็ยังเว่า
อืม
มันยังไปตายใช้ก็ยามันแม่เอ้ยเจ้าจะไปห่วงมัน
คนบ่จักทีบเนาะ
เขาบอกว่าพักแล้วมันไปโลดเจ้ามันคือฮอดลูกเห็นไรจ้ะ
อืม แม่น
ไปทางใดก็นำเจ้านำอยู่อะไรแม่นี่แหละนำมันจะบุคุณฮอดตรงแม่นี่
อ๋อ
ทางแม่เท่านี่แหละนำนะ
แม่เฒ่านี่นำลูก
แม่แลแม่เฒ่าในน้ำตลอด
นำแล้ว ลำตลอด ຄັນເປັນໂທດເປັນໂພຍມາ ແມ່ນີ້ແຫຼະຮັບໂທດກໍດີ. ບໍ່ໃຫ້ໄປຫຼາຍກໍຍ້ອນເປັນໂທດນີ້ແຫຼະ ຢຽບຮອຍຜູ້ຮ້າຍລູກເອີຍ.
ແມ່ນ.
ໂຕບໍ່ໄດ້ເອົາ ບັດຜູ້ອື່ນເອົາ ບັດມາຕູ້ໃສ່ເຈົ້າ ແລ້ວກໍເປັນໂທດແຫຼະ ຄືໜຶ່ງເສຍຊະ 2500.
ເວົ້າງ່າຍໆ ແຕ່ຊີວິດຂອງຄົນ ແມ່ນ ບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາຄຸຍກັບແມ່ຕູ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມື້ນີ້ກໍໄດ້
ກໍດົນພໍສົມຄວນ.
ເອົາແປ້ງນົວມາໃຫ້ຖົງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ເນາະ.
ນັ້ນເດ້ ເຈົ້າຊິວ່າແນວໃດ?
ດຽວຂອບໃຈເດີແມ່ຕູ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງ ດຽວມື້ໜ້າມື້ໃນ
ຊິມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ແມ່ຕູ້ເອີຍເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີແມ່ຕູ້. ໂດຍ.
ໂຊກໃຫ້ໝານເດີ
ເນາະ ກະ ໂອ້ຍ
ເຮືອນຊານແມ່ຕູ້ ງົວເພິ່ນ ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ.